คุณผู้ชมคะท้ายช่วงนี้มีโครงการดีๆมาฝากกันนะคะกัฟ
ครับ
Spark Smile ค่ะจุดพลังให้คนไทยยิ้มได้เดินหน้าสานต่อโครงการกัฟส่งความสุขขออภัยค่ะโครงการกัฟส่งพลังสู่ชุมชนมอบข้าวกล่องสู้ภัยโควิด -19 ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่2นะคะวันนี้จะไปในชุมชนไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
กัฟ Spark Smile จุดพลังให้คนไทยยิ้มได้ ยังคงยืนหยัดที่จะช่วยเหลือสังคมได้สานต่อโครงการกัฟส่งพลังสู่ชุมชน มอบข้าวกล่องสู้ภัยโควิด -19 ปีที่ 2 ที่ผ่านมาได้ช่วยเหลือส่งต่อข้าวกล่องให้กับหลายชุมชน ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งทางบริษัทกัฟ Energy Development จำกัดมหาชน หรือกัฟได้เล็งเห็นปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากผลกระทบของสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 การช่วยเหลือของกัฟกระจายไปในทุกพื้นที่ หนึ่งในนั้นคือชุมชนวัดดุสิตาราม เขตบางกอกน้อย ซึ่งถือเป็นชุมชนในกรุงเทพมหานครที่ค่อนข้างแออัดในเรื่องของคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่มาก ประกอบกับช่วงนี้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 โดยคนในชุมชนส่วนใหญ่จำเป็นต้องหยุดงานอยู่บ้าน และบางส่วนติดเชื้อโควิด -19
คือตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนหมด แล้วก็ตรงที่เราอยู่ชุมชนที่เราอยู่เนี่ยเป็นชุมชนแออัด แล้วก็มีพวกผู้ป่วยผู้ติดเตียง แล้วก็พวกติดโควิด แล้วก็ไปกักตัวกลับบ้านมากักตัวนะคะ ถามว่าเดือดร้อนไหมเดือดร้อนกันเยอะเลยค่ะ มีความว่า ทางกัฟเนี่ยยังเล็งเห็นปัญหาของพวกเรานะ ยังที่ว่าเหมือนเราติดต่อไปอ่ะคือไม่ทิ้งเราเลย ตื้นตันใจแล้วก็สบายใจจุดหนึ่งว่ายังไงอย่างน้อยๆพวกเราชาวชุมชนฤาษีก็ยังได้มีข้าวกินอิ่มไปอีกหนึ่งมื้อ ก็พอใจแล้วค่ะ
อีกหนึ่งชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนและกัฟได้ส่งต่อกำลังใจและความช่วยเหลือจากโครงการกัฟส่งพลังสู่ชุมชน มอบข้าวกล่องสู้ภัยโควิด -19 ปีที่ 2 คือชุมชนศิลปะเดชเขตจอมทองที่ถือเป็นชุมชนใหญ่มีความแออัดและมีคนอาศัยอยู่ในชุมชนมากเป็นที่แพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้โดยง่าย
ก็การช่วยเหลือจากกัฟในครั้งนี้ก็ได้เข้าไปดูในแฟนเพจของกัฟก็เลยพิมพ์ไปว่าอยากได้ข้าวกล่องมาให้กับพี่น้องในชุมชนศิลปเดช เพราะว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อเป็นจำนวนมากเป็นพื้นที่สีแดงเข้มมีประชากรทั้งหมดเกือบ 2,000 คนบ้านจำนวน 650 หลังคาเรือนส่วนใหญ่จะไม่มีประกอบอาชีพอะไรเลยตอนนี้คือตกงานว่าง่ายๆ <laughs> ความรู้สึกตอนนี้คือที่ได้จากกัฟคือดีใจมากๆที่ติดต่อกลับมาไม่คิดว่าจะได้เพราะว่าเป็นชุมชนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเข้าก็ดีใจค่ะขอบคุณแทนพี่น้องในชุมชนทุกคนค่ะ
กัฟยังคงเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการกัฟส่งพลังสู่ชุมชน มอบข้าวกล่องสู้ภัยโควิด -19 ปีที่ 2 ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งนี้ถือว่าเป็นภารกิจช่วยเหลือสังคมที่เป็นการมอบความสุข ส่งต่อกำลังใจช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ผ่านข้าวกล่องกล่องเล็กๆ ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความหวัง เพื่อเป็นพลังสำคัญในการสู้กับภัยร้ายโควิด -19 ต่อไป และหวังว่าเราจะผ่านไปด้วยกัน ผู้ที่เดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือ สามารถติดตามข่าวสารและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage กัฟสปาร์ค
เอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาดนะฮะเราจะมานับถอยหลังไปด้วยกันก่อนที่จะเปิดศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
ค่ะ
ปรากฏว่าตลอดทั้งเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมฮะ ตรงบ้านป่ารอยต่อของบิ๊กป้อมเนี่ย
เป็นไงคะ
หัวกระไดเปียกโชก
โอ
โอ้ยห้ลายกลุ่มหลายก้อนนะฮะของพรรคพลังประชารัฐเดินสายไปหากันใหญ่เลยบิ๊กป้อมสั่งเลยนะบอกว่าต้องโหวตเท่ากันหมดไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีพรรคไหนก็ตามที่สำคัญกำชับบอกห้ามแจกกล้วยพรรคเล็ก
ค่ะ อื
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนชั่นทันข่าวเช้า
ม